ทำไมครูที่นี่มีน้อยนัก เด็กๆมาหักถามถึงครูอยู่เสมอ ครูคนใหม่ อยู่ไหนกันเล่าเออ เด็กชะเง้อคอยครูอยู่ทุกวัน
ผมชื่อวรพงศ์
ชื่อวรพงศ์อยู่ปไหนละ
ป .4 ครับ
อยู่ปสี่อ่ะหนูวาดรูปอะไรลูก
ต้นไม้
ผมชื่อสิทธิเลิศครับ
รูปอะไรลูกที่ลูกวาดเนี่ย
ต้นไม้ ก้อนเมฆท้องฟ้า
ต้นไม้ ชื่ออะไรลูก
เด็กชายณัฐวุฒิครับ แล้วก็มีภูเขา มีบ้าน มีสวนดอกไม้กับแปลงผักด้วยครับ
อืมข้างบนนะเป็นยอดบนภูเขามีอะไร
มีพระด้วยครับ
มีพระ
ครับ
โอ้เก่งมากหนูหนูเห็นที่ไหนอะลูก
ภูเขานี้แหละครับ
อ๋อภูเขาตรงนี้เลย
ครับ
เดี๋ยวพาครูไปเที่ยวหน่อยนะ
ครับ อยู่จากสนามก็เจอครับ
เอออ่า ตรงนี้เขาเรียกวัดอะไรอะ
เออ
ภูเขาที่เป็นพระนะมีวัดไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี แต่มีแต่มีพระอยู่ข้างบน
ครับ
อืม อยู่หลังโรงเรียนนี่เอง
ครับ
อืมและตรงนี้ข้างหน้าเป็นอะไรลูก
เป็นสวนดอกไม้ครับ
อ๋อ เป็นสวนดอกไม้ โอ้เก่งมาก
ชื่อเด็กหญิงพันธิดา
สันธิดา
ภาพของหนูมีต้นไม้ ดอกไม้มาแล้วก็แสงอาทิตย์
อาทิตย์ด้วย อืม ใช้สีได้สวยมากหมายถึงว่ารูปนี้ขึ้นมาลูก
เพราะต้นไม้ทำให้ร่มรื่น
อ๋อ ต้นไม้ทำไมร่มรื่นเก่งมากก็ตบมือให้เพื่อนหน่อย เยี่ยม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 นาฤมลโอเครูปอะไรลูก
รูปภูเขา
รูปภูเขาอืมแล้วมีอะไรอีกในรูปของตรงนี้มีอะไรบ้าง
มีดอกไม้
มีดอกไม้แล้วอะไรอีก
บ้านชื่อพรชนกค่ะ ภาพนี้นะคือดอกไม้อ่ะ
อืม
ข้างข้างหลังเนี่ยเป็นทุ่งดอกไม้
อ่า
หนูชื่อกุณิดาค่ะ
อ่า
วาดภาพบ้านอยู่เป็นบ้านที่สวยแล้วก็มีดอกไม้ มีต้นไม้ภูเขา
อ่า
แล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้นนะ
อืม อืมทำไมหนูชอบเอ่อบ้านกับเอ่อสวนดอกไม้อะลูก
เพราะเป็นที่อยู่อาศัยอะ
อ๋อ โอเคเพื่อนๆตบให้มือน้องหน่อยเก่งมาก
ชื่อมิวค่ะ
อ่าวาดรูปอะไรลูก
วาดบ้านค่ะ
อืมนี่เป็นบ้านของหนูเหรอ
ค่ะ
จงไปเถิดเด็กน้อยเราคอยอยู่ ต้องการครูนำทางไปทุกหน ถิ่นไทยในป่ากว้างยังมืดมน เพียงครูคนเทียนสองทาง สว่างพอ ครูจบแล้วทำไมไม่ยอมกลับ หรือใครจับ ครูไว้ที่ไหนหนอ เด็กเพียนทองหน้าเศร้านั่งเฝ้ารอ น้ำตาคลอที่นี่ไม่มีครู น้ำตาคลอที่นี่ไม่มีครู น้ำตาคลอที่นี่ไม่มีครู